เรียบร้อยแล้วประเภทเมนูบทความนะคะภายใต้เมนูบทความก็มี สอง บทความย่อยนะคะ เพิ่มเมนูอีก เมนูต่อไปก็เลือกประเภทเมนูบทความ slash สินค้านะคะ ตั้งชื่อเมนูติดต่อเรา เพิ่มรูปภาพตามระบบ รูปแผนที่ เนื้อหานะคะ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา Copy เนื้อหาไปใส่ วางที่หน้าแก้ไขด้วย Text Editor นะคะ วางลงไป จะจัดนะคะ จะจัดรูปรูปแบบ Layout อยู่ในรูปแบบของตารางก็ได้นะคะ ลองดู คอลัมน์ สอง คอลัมน์ row สิบเอ็ด เหมือนเดิมแล้วกัน border เป็นศูนย์ ความกว้างเป็น หกร้อย พิกเซล ทีนี้กำหนดพิเศษนิดหนึ่ง คลิกขวาที่ Table แล้วไปที่หัวข้อ Cell นะคะ ไปที่ Cell Property เราสามารถกำหนดความกว้างให้กับเซลล์ได้ Table เราเมื่อสักครู่ ความกว้างทั้งหมดอยู่ที่ น่าจะเป็น หกร้อย พิกเซล ใช่ไหมคะ ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหลือ เท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ โอเค ทีนี้ เอาที่ตั้ง คอนโทรล X มาได้เลยนะคะ วาง Copy ข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ Copy ข้อมูลมาใส่ในตารางหมดแล้ว ตกแต่ง ลบแถวที่ทำค้างไว้เมื่อสักครู่ออกไปก่อน เปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษร สังเกตว่าเซลล์อาจจะไม่สมดุลกัน เดี๋ยวแก้ไขเซลล์ฝั่งซ้ายนิดหนึ่ง ของเดิมเราใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลดขนาดลงอีก ห้าสิบ ให้เหลือ หนึ่งร้อย ลดลงอีก อีก ยี่สิบ พิกเซลละกัน ก็เหลือ แปดสิบ พิกเซล ให้มันสั้นกว่าเดิมนิดนึง อันนี้ก็เหลือ ห้าร้อยยี่สิบ โอเค เยอะไป บันทึกไว้ บันทึกไว้ก่อน เราจะใช้รูปภาพ <coughs> อัปโหลดแผนที่ในหน้านี้เลยก็ได้ โอเค อ่าแล้วซ่อนรูปภาพตามระบบไป เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องมือนะคะการใส่ลิงก์ให้กับข้อความนะคะใน Text Editor อย่างเช่นเราบอกว่าให้ในช่องเว็บไซต์ตรงนี้นะคะสร้างเป็นลิงก์ให้ลิงก์ไปยังหน้าแรกของเว็บไซต์ของเราเอง ดับเบิลยู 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 ดอท readytravel ดอท คอม นะคะให้ไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์เราหนึ่งสิ่งที่เราต้องมีก็คือ ยู อาร์ แอล ของหน้าแรก ก็คลิกที่หน้าแรกได้เลยหลังจากนั้น copy link ไปใช้ มาที่หน้าติดต่อเราอีกครั้งหนึ่งแก้ไขด้วย Text Editor คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท readytravel ดอท คอม ต้องการให้เป็นลิงก์ เลือกข้อความนะคะจะเลือกอย่างหนึ่งเนาะเลือกข้อความ ไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ insert slash edit link วางนะคะลิงก์ที่เรา copy มาลงไป target ก็คือประเภทของการเปิดหน้าต่าง open in this window หรือ open new window นะคะถ้าเป็นลิงก์ที่อยู่ภายในเว็บไซต์เดียวกัน เราใช้ open in this window ค่ะ แต่ถ้าสมมติเป็นลิงก์ภายนอก อย่างเช่นเป็นลิงก์เว็บไซต์เพื่อนบ้าน readyplanet ดอท คอม YouTube อ่ะ Google แบบนี้เราจะเลือกเป็นประเภท open new window นะคะเป็นลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ลองเช็คดูดูที่หน้าเว็บ ในหน้าติดต่อเราหัวข้อเว็บไซต์เป็นรูปมือคลิกก็ไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ นะคะ หลังจากนั้น นะคะกลับมาแก้ไขเว็บไซต์ เพิ่ม session นะคะในส่วนของ session จะเพิ่ม session attachment attachment ก็คือการแนบไฟล์ อ่ะเดี๋ยวเราจะแนบไฟล์แผนที่ลงไปหน้าติดต่อเราด้วย อ่ะก็คลิกที่เพิ่ม session เลือกหัวข้อ attachment หลังจากนั้นคลิกปุ่ม add file ไฟล์ที่เราจะ attach ก็คือตัวนี้เป็นแผนที่ .pdf นะคะแผนที่ .pdf ใส่เข้าไป แบบนี้ หลังจากนั้นเพิ่มอีก session หนึ่งค่ะ เป็น session แบบฟอร์ม ให้ลูกค้าส่งข้อมูลติดต่อกลับมาที่เว็บไซต์ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว สังเกตว่านะคะเมนูที่เราสร้างเมื่อสักครู่ ที่เราสร้างหมดกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเมนูหน้าแรกเกี่ยวกับเราบทความติดต่อเราทั้งหมดเป็นเมนูที่อยู่ด้านบน นะคะอ่าแต่พอเราสร้างปุ๊บมันยังอยู่ที่ด้านข้างของเว็บไซต์ต้องการนะคะเปลี่ยนตำแหน่งจากด้านข้างไปเป็นด้านบน เอาเมาส์ไปแตะที่ชื่อเมนู เกิดสัญลักษณ์เฟืองขึ้นมา เอาเมาส์นะคะไปทับสัญลักษณ์เฟือง คลิกลากค่ะ ลากไปบริเวณด้านบนของเว็บไซต์นะคะ หาให้มีพื้นที่สีเหลือง รองรับถึงวางได้ แบบนี้นะคะมีพื้นที่สีเหลืองเรียบร้อยแล้ววางลงไป บทความเหมือนกันนะคะ ไปที่เฟืองคลิกแล้วลาก มีสีเหลืองปล่อย ติดต่อเรา ไปที่เฟืองคลิกลาก เรียบร้อยนะคะ เมนูด้านบนเราก็ลากไปวางเรียบร้อยละ อ่ะ ขั้นตอนของการตกแต่ง ตกแต่งมีอะไรบ้าง แต่เมนูด้านบน เปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีขาว บันทึกและใช้กับเว็บไซต์ ต่อมาเมนูลำดับที่หนึ่ง ตัวอักษรปกติ ตัวอักษรเมื่อถูกเมาส์ รูปแบบตัวอักษร ขนาดตัวอักษร ตัวอักษรเมื่อถูกเมาส์ให้เป็นตัวหนา สีพื้นหลังปกติ เป็นสีขาว สีพื้นหลังเมื่อถูกเมาส์ ก็เป็นสีขาว ตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าต้องการอยากให้มีเป็นรูปภาพ เป็นภาพพื้นหลัง แก้ไขได้ ก็มีรูปภาพให้เลือก นะคะ